นิทานเรื่องหนอกของอูฐ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยที่อูฐมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับม้า เพียงแต่อูฐในสมัยนั้นจะมีคอที่ยื่นยาวกว่าม้า แต่ไม่มีแผงขนตรงหลังคอ และมีท่อนขาที่ทั้งยาวและแข็งแรงกว่าม้า เจ้าอูฐมีนิสัยอยู่อย่างที่เป็นนิสัยประจำตัวที่สัตว์ทั่วทั้งป่าต่างรู้กันดี ก็คือ ความดื้อดึงของเจ้าอูฐ ไม่ว่าใครจะมีเรื่องราวจะตักเตือนเจ้าอูฐในเรื่องใดๆก็ตาม เจ้าอูฐก็ไม่เคยฟังหรือทำตามแต่อย่างใด
อุ้ยแม่ช้าง เธอว่าจริงไหมจ๊ะ ที่เขาลือกันให้ทั่วป่าเลยนะ ว่าหุบเขาที่อยู่ถัดไปจากน้ำตกในป่าของเราเนี่ย เป็นหุบเขาต้องห้าม
จริงสิจ๊ะหุบเขานั่นน่ะไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอกจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าของฉันนู้นน่ะคุณนกกระจอก
จริงๆย่าของกระต่ายน้อยนะเคยเล่าให้ฟังด้วยล่ะว่าหุบเขานั้นนะมีชื่อว่าหุบเขา เออหุบเขาอะไรนะ หุบเขาอ๋อใช่ใช่ชื่อหุบเขาเจ้าอารมณ์
อะไรอะ อุ้ยชื่อแปลกเนอะ
ฉันก็รู้มาจากคุณตาของฉันเหมือนกันว่าที่ชื่อหุบเขาเจ้าอารมณ์ก็เป็นเพราะว่าหุบเขานี่นะมีวิญญาณของแม่มดขี้โมโหอยู่ตัวหนึ่งอืมวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ก็ขี้โมโห
ว่าอะไรจ๊ะ เหรอ
หากใครไปรบกวนหรือทำอะไรที่วิญญาณแม่มดขี้โมโหไม่ชอบแล้วแล้วก็จะถูกสาปทุกรายไป เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปในหุบเขานั้นยังไงล่ะ
เอว่าแต่เรื่องหุบเขาเจ้าอารมณ์ที่เล่ากันมาเนี่ยนะมีวิญญาณแม่มดขี้โมโหจริงๆเหรอ
อืม
จริงสิโธ่พวกเราอุตส่าห์เล่าให้ฟังต้องนอน
โถโถโถ ล้อเล่นจะล้อเล่นเชื่อสิจ้าเชื่อสิรับรองเลยฉันน่ะนะไม่บินข้ามไปดูโดยเด็ดขาดเลยจ้ะ
แต่ฉันไม่เชื่อ
อืม
เฮ้ยนั่นเสียงใครพูดนะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ฉันเอง อูฐไง พูดเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้ ข้านั่งฟังอยู่นานแล้วนะ หุบเขาเจ้าอารมณ์เงี้ย แม่มดขี้โมโหเงี้ยอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระจริงๆเลย
ว้ายไม่มีมารยาทมาแอบฟังเขาพูดกันแถมยังไม่เชื่ออีก
อืมแต่มันเป็นเรื่องจริงนะจ๊ะย่าของกระต่ายน้อยเองยังบอกเลย
โธ่ตำนานเรื่องโบราณน่ะฉันไม่เชื่อหรอก
เชื่อเถอะนะพ่ออูฐมีใครเขาพูดไม่จริงหรอก
โอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อเด็ดขาด อูฐแสนดื้อ ไม่เคยเชื่อใคร ไม่รู้ทำไมไม่รู้ทำไม ดื้อดึงจริงๆใครบอกกล่าวอะไรเป็นต้องขัดใจไม่ทำทุกที เชื่อใครละไม่เคยมีเขารู้กันดี รู้ทั่วทั้งป่า อะโตหุบเขาเจ้าอารมณ์แม่มดขี้โมโห เรื่องโมโบราณทั้งเพ ใครเชื่อก็แย่แล้วชะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปให้ดูไม่เห็นจะยากเลย จะดูสิจะมีวิญญงวิญญาณของแม่มดขี้โมโหจริงหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย นอกจากหุบเขาที่มีแต่ความแห้งแล้ง มีแต่ภูเขาทราย ต้นไม้สักต้นก็ยังไม่มีเลย เฮ้ยเสียเวลาจริงๆไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย ไปดีกว่า
โชคดีของเจ้าอูฐที่แม่มดขี้โมโหหลับ แล้วเจ้าอูฐก็ไม่ได้ตะโกนเสียงดังอะไร จึงไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เจ้าอูฐจึงเที่ยวคุยฟุ้งไปทั่วป่า
เห็นมา บอกแล้วว่าไร้สาระ
อะไรกันเจ้าอูฐมาถึงก็มาว่าพวกเราไร้สาระ
อ้าวก็มันจริงนี่นะ
จริงยังไง
หุบเขาเจ้าอารมณ์เอ่ยแม่มดขี้โมโหเอ่ยฉันไปมาแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ไปหุบเขาเจ้าอารมณ์
ใช่แล้วฮ่อฉันไปเดินเล่นมาเมื่อเช้านี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เอ๊ะแล้วทำไมเธอถึงไม่ถูกแม่มดขี้โมโหสาปล่ะ
ก็เพราะว่าวิญญาณแม่มดขี้โมโหไม่มีจริงนะสิฉันถึงไม่โดนสาปไงล่ะแม่ช้าง
เอ๊ะหรือว่าเธอโดนสาปแล้วแต่ไม่รู้ตัวไหนไหน
ใช่ใช่
ไหนอูฐเธอลองหมุนตัวหน่อยสิฉันอยากดูจริงๆเลยว่ามีอะไรผิดปกติในตัวเธอหรือเปล่าอ้าวหมุนหมุน
โธ่สบมสบมสบายมากเดี๋ยวฉันจะหมุนตัวให้พวกเธอดูอ้าวดูดีๆนะดูดีๆนะหมุนแล้วนะ
เอ๊ะทำไมฉันไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย
นั่นนะสิฉันก็มองไม่ทันแต่ว่านะฉันว่าต้องมีสิ่งผิดปกติแน่ๆเลยฉันไม่เชื่อเธอหรอกว่าเธอไม่ถูกสาปน่ะ
แม่ช้างก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเป็นไปไม่ได้หรอก
งั้น ฉันจะพิสูจน์ให้พวกเธอดู
ยังไง
พรุ่งนี้นะฉันจะไปคาบทรายที่หุบเขาเจ้าอารมณ์มาให้พวกเธอดู
ฮะ
แล้วแม่หมีอย่างฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าทรายที่เธอคาบมาเป็นทรายจากหุบเขาเจ้าอารมณ์เนาะ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณหมีเดี๋ยวฉันนกกระจอกจะอาสาไปส่งตรงทางเข้าหุบเขาเจ้าอารมณ์เอง
กระต่ายเห็นด้วยจ้า
เห็น
เห็นด้วยเห็นด้วยเนาะเห็นด้วย
นกกระจอกไปส่งเจ้าอูฐที่ปากทางเข้าหุบเขาเจ้าอารมณ์และคอยเจ้าอูฐออกมาจากหุบเขาเจ้าอารมณ์ เจ้าอูฐสัญญากับนกกระจอกว่าตนจะออกมาก่อนพระอาทิตย์อยู่ตรงหัว หากเจ้าอูฐไม่ออกมาให้นกกระจอกไปป่าวประกาศให้ทั่วป่าว่าตนถูกสาป
โอ้ยเห็นทีเจ้าอูฐคงถูกสาปไปแล้วมั้งเนี่ยนานเหลือเกิน แต่เอาเถอะเราจะรอให้ถึงพระอาทิตย์ขึ้นตรงหัว
อยู่นี่อยู่นี่มาแล้วมาแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เป็นใบ้เธอเป็นใบ้ไปแล้วเหรอเจ้าอูฐโธ่ถูกสาปจนได้
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นใบ้
อ้าว
ก็ฉันคาบทรายมาให้พวกเธอดูไง ทรายเต็มปากแบบเนี้ยจะให้ฉันพูดได้ยังไงล่ะ
แต่แต่ฉันไม่เชื่อนี่นาฉันจะไปบอกสัตว์ทั้งป่าไม่ได้หรอกนะว่าเธอไม่ได้ถูกสาปก็ฉันเห็นเธอไอกับตาแถมยังไอไม่เลิกอีกเธอเธอต้องถูกสาปแน่ๆเลยเจ้าอูฐ
โอ้ยฉันละเบื่อ
ทำไมอ่ะ
เอาอย่างนี้นะ <coughs> พรุ่งนี้เธอไปบอกสัตว์ทุกตัวในป่าเลยนะ
ว่าไง
ให้มาเป็นพยานว่าฉันไม่ถูกสาปแล้วก็วิญญาณแม่มงแม่มดก็ไม่มีจริงๆด้วย <coughs> มาเฝ้าฉันที่เนี่ยแหละแล้วฉันจะเข้าไปในหุบเขาเจ้าอารมณ์ และเพื่อให้สัตว์ทุกตัวเชื่อในสิ่งที่ฉันพูด ฉันจะตะโกนออกมาให้ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้
เจ้าอูฐแสนดื้อนั้นไม่รู้ตัวหรอกครับเด็กๆว่าที่เขาไม่ถูกสาปในการเข้าไปในครั้งนี้ นั่นก็เพราะว่า เจ้าอูฐเพียงแต่เดินเข้าไปเงียบๆในขณะที่วิญญาณของแม่มดขี้โมโหนอนหลับอยู่ เธอจึงไม่เห็นเจ้าอูฐอีกเช่นเคย วันรุ่งขึ้น สัตว์ต่างๆในป่า ต่างก็มาคอยเฝ้าดูอยู่หน้าทางเข้าหุบเขาเจ้าอารมณ์ เพื่อจะมาเป็นพยานรับรู้การพิสูจน์ของเจ้าอูฐ
เขาจะกล้าเข้าไปจริงเหรอ
นั่นสิไม่น่าเชื่อ
ฉันว่าโม้
เอาละเอาละ เดี๋ยวข้า อูฐผู้กล้าหาญจะเข้าไปพิสูจน์ให้พวกเราชาวป่าดูว่า ในหุบเขาเจ้าอารมณ์แห่งเนี้ยไม่มีแม่มดขี้โมโห ไม่มีเรื่องของคำสาป มีแต่ข้า อูฐผู้กล้าหาญที่จะตะโกนออกมาดังๆให้พวกท่านทุกตัวได้ยิน นี่นี่คอยฟังก็แล้วกันนะพวกท่านข้าจะเข้าไปแล้วนะ แอนแอนแอน
อูฐ เดินเข้าหุบเขาอย่างมั่นใจ เมื่อเข้าไปในหุบเขา วิญญาณของแม่มดก็ยังหลับอยู่เช่นเดิม เจ้าอูฐ เริ่มร้องตะโกนเสียงดังเพื่อให้เพื่อนสัตว์ป่านอกหุบเขาได้ยิน
แม่มดแม่มดขี้โมโหไม่มีตัวตน ไม่มีแม่มดขี้โมโหในหุบเขานี้อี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 มีแต่ข้าอูฐผู้กล้าหาญอาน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  <laughs> ยายแม่มดขี้จุจากไงก็ไม่กลัว
ใคร ใครบังอาจเข้ามาในหุบเขาของข้า ใคร
แม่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 มดขี้โมโห
ใช่ แล้วข้าก็ขี้โมโหสมชื่อซะด้วยเจ้าอูฐไม่มีมารยาทมาตะโกนเสียงดังรบกวนการนอนหลับของข้าเจ้าจะต้องถูกสาปณบัดนี้
อย่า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 สาปข้าถ้าแม่มดขี้โมโห
ไปซะแล้วเจ้าอูฐโอ้ ด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งภูเขาเจ้าอารมณ์ข้าขอสาปให้เจ้าแบกภูเขาทรายของข้าไปชั่วลูกชั่วหลานของเจ้า
โอ้อย่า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 
เจ้าอูฐตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยความกลัวจนลนลานเจ้าอูฐจึงวิ่งหนีออกมานอกหุบเขาสัตว์ต่างๆที่เฝ้าคอยเจ้าอูฐต่างพากันตกใจที่เห็นหลังของเจ้าอูฐมีภูเขาติดอยู่
ตายดูดูหลังเจ้าอูฐสิมีภูเขาติดอยู่ด้วย
อย่าอย่าไปทักเขาสิเจ้าอูฐเขาอายนะที่เขาถูกสาปอ่ะ
แต่มันตลกดี มีภูเขา
เจ้าอูฐผู้น่าสงสาร แสนจะอับอายจึงหนีหายไปจากป่าที่ตนเคยอยู่ ไปในดินแดนที่แห้งแล้งและมีทะเลทราย เพื่อที่จะไม่พบหน้าสัตว์ตัวอื่น นับตั้งแต่นั้นมาเด็กๆจึงเห็นหลังของอูฐมีหนอกบนหลังตั้งแต่นั้นมา
เรียนศัพท์อังกฤษจากนิทาน
Camel, camel.
อูฐ
Walk, walk.
เดิน
Camels can walk far.
อูฐสามารถเดินได้ไกล
Ostrich, ostrich.
นกกระจอกเทศ
The ostrich has a long neck.
นกกระจอกเทศมีคอยาว
Horse, horse.
ม้า
This horse is brown.
ม้าตัวนี้มีสีน้ำตาล
Bear, bear.
หมี
This bear is very cute.
หมีตัวนี้น่ารักจัง
Witch, witch.
แม่มด
The witch is sleeping.
แม่มดกำลังนอนอยู่
Cave, cave.
ถ้ำ
He is in the cave.
เขาอยู่ในถ้ำ
Shout, shout.
ตะโกน
He shouts loud.
เขาตะโกนเสียงดัง
Hump, hump.
หนอก
The camel has a hump on his back.
อูฐมีหนอกบนหลัง